ของกองหลังของเมืองทองด้วยนะตรงนี้
ประตูวันนี้เป็นอมรินทร์ยาวดำนะฮะไม่ใช่เจ้าตองกวินนะครับ
ครับ เป็น 2-1 ครับแต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับธีรศิลป์แดงดาเปิดลูกนี้มาให้กับเปาโลแรงเจลครับมงลูกนี้เนี่ยเป็นลูกเก่งเขาเลยนะฮะ เป็น 2-2 แล้วเวลายังเหลืออีกมากมายจริงๆแล้วอะนะครับแต่ว่าทีม
ครับ
กิเลนผยองทำไม่ได้
คือถ้ายิงอีกประตูเดียวเนี่ยเมืองทองจะพลิกเข้ารอบเลยเพราะว่ามันยิงที่นี่ได้ถึง3 ลูกนะฮะ
ใช่ มากกว่าใช่ครับ
ก็เลยไม่ได้
ก็ทำไม่ได้ไม่เหมือนบุรีรัมย์
ครับ
นะฮะทำไม่ได้
หลังจบเกมนะฮะคือปกติเนี่ยทีมที่เข้ารอบเนี่ยเขาจะไม่ค่อยออกมาพูดถึงเรื่องผู้ตัดสิน
ครับ
แต่ว่าหลังจบเกมเนี่ยโค้ชสมชายซับเพิ่มก็ออกมาพูดถึงผู้ตัดสินด้วยลีลาของโค้ชสมชายอ่ะ
มีไหมมีเปล่า
แล้วปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยมีนักข่าวไปทำข่าวกันเยอะมากแต่ปรากฏว่าไม่มีใครตัดมาออกโค้ชสมชายก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นวันหลังก็ไม่ต้องมาสัมภาษณ์พอมาสัมภาษณ์แล้วไม่เอาไปออกไอ้เราส่องกล้องบอลไทยก็กลัวว่าโค้ชสมชายจะไม่คุยกับเรา
ครับ ครับ
เราก็เลยตัดมาให้ดูครับ
โอเค
ว่าโค้ชสมชายพูดอะไรถึงยั่วแล้วนักข่าวไม่เอาไปออก
อะไรครับ
ขึ้นแต่ว่าลักษณะที่เป่าเนี่ยกรรมการผู้ตัดสินเป่าเนี่ยผมว่ามันใช้ไม่ได้ นะครับผมมาตัวสู้ไม่ได้อยู่แล้วอะไรก็สู้ไม่ได้ ทุกอย่างก็สู้ไม่ได้แล้วเพียงเรามาสู้ด้วยสปีริตก็อยากให้ฟุตบอลเนี่ยมันโตไปได้ด้วยสปีริตทีมเล็กมันไม่อยู่ได้ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเหลือกันเล่น 4-5 ทีมนั่นเองในวงการแล้วมันจะโตกันได้ไงคือรูปเกมนี้พูดถึงไม่ต้องพูดถึงว่าเรามาเพื่อเราสู้ เราสภาพมันสู้ไม่ได้แต่ว่าเด็กเราเนี่ยก็พยายามทำให้ดีที่สุดแต่มาเจอสภาพนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเป่าอย่างนี้นะ บอลไทยมีตกต่ำทีมชาติก็จะเลวร้ายไปกว่านี้เพราะว่าได้รับนิสัยผิดๆมาจากการตัดสินแล้วมันติดนิสัยอ่ะได้รู้อะไรลูกไหนถูกต้องไม่ถูกต้องไอ้เรื่องตรงนี้ผมยอมรับศักยภาพของทีมตัวเองแล้วแต่ว่าผมมาพร้อมสู้ได้ทุกทีมอยู่แล้ว มันเป็นจังหวะผมก็มีโอกาสแล้วผมจริงๆแล้วเนี่ยมันถ้วยเล็กผมก็ยอมรับว่าโตต้าเป็นถ้วยเล็กเป็นถ้วยเล็กที่ทีมเล็กๆอย่างผมเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไขว่คว้าไปได้ถ้ามันเข้าถึงตรงนี้แล้วเนี่ย แล้วศักยภาพของตัวผู้เล่นจะหมุนกันเนี่ยนะครับมันก็น้อยกว่าทีมใหญ่ตัวผู้เล่นจะน้อยกว่าผมโชคดีอย่างหนึ่งที่ว่าณปีนี้เนี่ยเราสามารถที่เปลี่ยนเวมาทุ่มเทตรงนี้ได้เพราะลีกมันน่าจะปลอดภัยแล้วล่ะคือลีกตอนนี้ไม่ต้องสนใจอันดับเพราะเรามาทุ่มเทตรงนี้ผมว่าผมก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดไปเจอการตัดสินอย่างนี้ ผมว่ามันก็จบเหมือนกันแล้วผมก็โดนมาตลอด มันโดนเพราะว่าผมพูดมากหรือปากหมาว่าผมไม่รู้แต่ว่าผมพูดให้สังคมได้รับทราบกันว่าสิ่งอย่างนี้เราควรต้องมาช่วย
นะฮะผมไม่คอมเมนต์แล้วกันนะฮะ <laughs> ก็คุณสมชายก็คงจะเป็นการพูดแทน หลายๆทีม
ครับ
ซึ่งเป็นทีมในระดับกลางไปจนถึงระดับล่างนะครับพูดให้ โดนใจบ้างหรือว่าคนโดนหรือไม่โดนใจไม่รู้เหมือนกันนะฮะเราก็ พี่สมชาย เห็นแล้วนะว่ารายการส่องกล้องบอลไทยเราตัดมาออก
ครับ
นะครับแต่ขออนุญาต
คือมันเป็นประเด็นมานะจริงๆไม่วิจารณ์
ที่จะไม่ วิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าอย่างที่บอกคือเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ในบ้านเราเนี่ย มันก็ต้องรู้กันอยู่ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ
ครับ
ก็ว่ากันไปฮะว่ากันไปเราผมคิดว่าคนเราถ้าเกิดว่าเราทำดีเราก็ต้องได้ดีนะฮะได้รับความสำเร็จแต่ถ้าเราทำไม่ดีนะครับในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็อาจจะล้มเหลวหรือว่าอาจจะไปไม่ถึงดวงดาวหรืออะไรนั่นก็แล้วแต่นะครับใครจะทำดีทำไม่ดีเนี่ย
ทีม ครับ ครับ
คนอื่นไม่รู้แต่ว่าตัวเขาเองจะต้องรู้อยู่แก่ใจ
ครับ
นะครับ
ก็พอดีว่าทีมงานเราไปถ่ายมาด้วยก็เลยเอามาออกนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าโค้ชสมชายจะบอกว่าเรามาถ่ายทำไมแล้วไม่ออก
ครับ
นะครับก็ในรอบรองชนะเลิศนะฮะประกบคู่กันไปแหมก็ไม่รู้ว่าไปจับกันอีท่าไหน
ครับ
บางกอกกลาสก็ไปเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ TOT ไปเจอกับราชบุรีมิตรผล
นะ
เกมนัดแรกไม่มีปัญหาครับจะเล่นกันในวันที่26กันยายนนะครับแต่ว่านัดที่2เนี่ยคู่ราชบุรีกับ
ฮะ
TOT เนี่ยไม่มีปัญหาครับเล่นได้วันที่3ตุลาคมนะฮะเกมแรกในบางกอกกลาสจะเป็นเจ้าบ้านก่อนนะครับ ราชบุรีเอาเป็นว่าคู่นี้เนี่ยเกมที่2เนี่ยคู่ระหว่างบางกอกกลาสกับราชบุรีเนี่ยโปรแกรมเตะยังลงไม่ได้
อืม ฮะ
นะครับเพราะว่า FA Cup เนี่ยเขาไปวางไว้วันที่3ตุลาคมไว้อยู่แล้ว
ก็เจอกับ เอฟเอคัพรอบ 8ทีมใช่ไหม
FA Cup เนี่ย FA Cup เนี่ยบุรีรัมย์ไปเจอกับเทโร
ยังเจออีกครับ
นะครับ ก็ปรากฏว่าเขาไปวางโปรแกรมชนกันคือ FA Cup เขาวางไว้ก่อนแล้ว
ครับ
แล้วลีกคัพพอจะไปชนด้วยเนี่ยมันก็เตะไม่ได้
อืม
คาดว่าน่าจะเลื่อนไปเล่นกันในวันที่17ตุลาคมนู่นเลยนะฮะ
โอ้
เพราะว่ามันจะไม่มีโปรแกรมว่าง
ครับ
ส่วนคู่ราชบุรีกับ TOT เนี่ยไม่มีปัญหาเล่นกันได้ตามโปรแกรม
เดี๋ยวผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าถ้าสมมุติว่าราชบุรี เข้าไปชิงกับบุรีรัมย์
ครับ
ราชบุรียังสามารถใช้นักฟุตบอลที่ยืมมาจากบุรีรัมย์ได้ป่ะฮะ
เรื่องนี้นะฮะมีคนเอาข้อความของคุณกรุณาแต่ว่าซ้อต่ายเนี่ยมาให้ผมดูเป็นใน Facebook อะไรเนี่ย
ครับ ครับ
เขาว่านักฟุตบอลของ บุรีรัมย์ที่ไปอยู่กับราชบุรีเนี่ย
อืม
เป็นการยืมตัว
ใช่
แต่เขาไม่ได้บอกว่าไม่ต้องลง
เขาเชื่อว่าเป็นมารยาทใช่ไหมก็มีอยู่นัดที่เขาเคยเจอกันอ่ะ
เขาบอกว่า ใช่และคือ ที่มีคนมาให้ผมดูนะครับว่านักฟุตบอลบางคนเนี่ยราชบุรีก็เอาไปฟรีๆนะ
ครับ
คือไม่ต้องเสียเงินเสียทองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะเอาลงหรือไม่เนี่ยมันแล้วแต่
อืม ครับก็คือเขาสงสัยกันมาไงว่าเอ๊ะมีการทำสัญญาหรือเปล่าถ้าไม่มีถ้าซอเขาออกมาพูดอย่างนี้ก็สบายใจนะครับว่าเมื่อถึงเวลานัดชิงชนะเลิศเนี่ยถ้าเกิดว่า
ครับ
6-7 คนที่ยืมมาลงไม่ได้มันเสียอรรถรสอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะเกมมันทำถ้าจะเข้มข้นคือทีมที่ได้แชมป์ไปก็ไม่มีก็คือได้แชมป์แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่เต็มแม็กอ่ะมันไม่เต็มศักดิ์ศรีอ่ะ
ครับ คือเรื่องนี้มันคือมันจะรู้กันเองฮะผมว่ามันจะรู้กันเองในเรื่องการยืมตัวว่าคุณจะลงได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
นะ ฮะ
มันถามว่ามันมีกฎไหมผมว่าไม่มีใครเขียนนะ
อืม
ผมว่าไม่มีใครเขียนนะว่ามันก็จะรู้กันว่าควรจะเอาลงหรือไม่เอาลงอะไร
แต่ว่าถ้ามันถึงนัดชิงแล้วเนี่ยผมคิดว่าควรจะให้เขาลงนะ
ครับ
หนึ่งนะถ้าเขาอยู่ในดิวิชั่นที่ต่ำกว่านะครับสองก็คือ อย่างที่บอกคือถ้าเขาลงไม่ได้7 คนเนี่ยมันแง่ๆมันเห็นอยู่แล้วอ่ะ
ถามโค้ชสมชายก่อนว่าจะมีปัญหานี้เกิดขึ้นหรือเปล่า สมชายคงบอกว่าไม่ต้องไปคิดมาก TOT จะเข้าไปชิง
ไม่คือตัดปัญหาไปเลย <laughs> ตัดวงจรก็ยังเล่นกันแบบเย้าเยือนไหม
เจ้าเย็นฮะสองนัดเจ้าเย็นเหมือนเดิมแต่ว่านัดชิงเกมเดียวนะ
เย้าเยือนนะฮะฟุตบอลลีกครับนะครับเอา ครับ
นัดชิงชิงวันที่ 11 พฤศจิกายนสมมุติบุรีรัมย์ชิงบางกอกกลาสชิงบุรีรัมย์บางกอกกลาสนักบอลทีมชาติมาเท่าไหร่แต่ถ้าบุรีรัมย์ชิงเนี่ยทีมชาติงานเข้าอีกนะ
ครับ เยอะอีกนะครับ <laughs> นะใครเป็นแฟนทีมไหนก็
ครับ
รอเชียร์ก็แล้วกันปีนี้เนี่ยอาจจะมีทีมใหม่ๆได้สัมผัสถ้วยโตโยต้าลีกครับก็ได้นะครับ
ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าไฮไลท์เด็ดที่ทุกคนรอคอยนะฮะเรื่องของคุณวรวีมะกูดี
ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมามีแถลงข่าวถึง2ภาคเลยทีเดียว
คุณวรวีช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาเรียกว่าเดือนกันยามหาสนุกนะครับทั้งเดือนเลย
ครับ
นะมีเรื่องมีราวเยอะทีเดียวก็เดี๋ยวค่อยมาไล่กันในแต่ละเรื่องแล้วก็คุณวรวีก็เคลียร์แต่ละเรื่องเขาเคลียร์ว่าอย่างไรช่วงหน้าครับ
ครับ อืม
ต้องบอลไทย ต้องบอลไทยคุณจะได้รู้คุณจะได้เห็น ต้องบอลไทย
ฟุตซอลมาเนี่ยร้ายสุดๆ รายการที่เหล่าแฟนฟุตซอลไทยไม่ควรพลาด อัปเดตเจาะลึกทุกเรื่องราวของนักกีฬาฟุตซอลทีมชาติไทย สู่ฟุตซอลเวิลด์คัพไทยแลนด์ 2012 และข่าวความเคลื่อนไหวของฟุตซอลเมืองไทย กับ 3 พิธีกร มดสุรเดชมั่นวิมล รุดดี้นวัชชัยองค์การ และหลุยลักษมีเมนินมาร่วมเชียร์ฟุตซอลทีมชาติไทยไปกับรายการฟุตซอลมาเหนียวร้ายสุดๆ ชมกันแบบสดๆ ทุกวันจันทร์ 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม ทาง tsportsch Channel อีกครั้งกับโซดาสิงห์ Battle of the Year Thailand 2012 ซ่าไปกับเหล่าสาวกบีบอยขั้นเทพ มาร่วมสัมผัสความสนุก ความตื่นเต้น เร้าใจ กับการแข่งขันบีบอยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เพื่อค้นหาว่าใครคือที่สุดของบีบอยเมืองไทย พร้อมระเบิดความมัน ทุกคืนวันพฤหัสบดี เวลา 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม ทางช่อง tsportsch Channel ร่วมสร้างสรรค์ความซ่าโดย โซดาสิงห์ อีซูซุ และ
เมื่อสองพันธมิตรยักษ์ใหญ่แห่งวงการทีวี True Vision ผู้นำตลาดเคเบิลทีวีอันดับหนึ่งของไทย จับมือกับ PSI จานดาวเทียมขายขาดเบอร์หนึ่งของประเทศ จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวกล่องรับสัญญาณขายขาดที่ดีที่สุด ครบที่สุด PSI True TV ครบรสทั้ง 36 ช่องดัง Free to Air จากทุกค่าย และ 56 ช่องคุณภาพจาก True Vision โดยได้รับเกียรติจากคุณอานัทเมฆไพบูลย์วัฒนา กรรมการผู้จัดการบริษัท True Vision จำกัดมหาชน คุณสมพรธีระโรจนพงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท PSI Holding จำกัด และปูปรายา กระแตสุภักษร นุ้ยสุจิรา ร่วมแสดงความยินดี เตรียมสัมผัสปรากฏการณ์ความบันเทิงจากกล่อง PSI True TV สิงหาคมนี้
ออมซ่ามาทั้งแก๊ง รายการ comedy กีฬาที่มีความฮามาเป็นอันดับหนึ่ง พร้อมเปิดโอกาสให้คุณได้ร่วมสนุกกับเกมชิงของรางวัลสุดพิเศษ พบกับออมและพี่ๆชาวแก๊งได้สดๆ ทุกคืนวันอังคารตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม ทางช่อง tsportsch ที่นี่ที่เดียว
ส่องส่องต้องบอลไทย ส่องส่องต้องบอลไทยคุณจะได้รู้คุณจะได้เห็น ส่องส่องต้องบอลไทย
เอาละครับกลับมาส่องกล้องบอลไทยกันต่อนะครับ
มี SMS หนึ่งให้พี่บีขออนุญาตฮะเชื่อว่าน่าจะเป็นความรู้สำหรับน้องแฟนบอล
ฮะ
รุ่นใหม่นะ SMS ที่เข้ามาก็ถามว่ากฎ away goal เนี่ยคืออะไรทำไมบุรีรัมย์ถึงเข้ารอบนะน้องก็บอกสวัสดีค่ะนะแฟนบอลผู้หญิงโกที่น้องส่งมาเนี่ยแปลว่าทองนะคะแต่ไม่เป็นไรเอาเป็นว่ากฎ
ครับ
away goal คืออะไรครับพี่บี
กฎเวโกก็คือเรื่องของกฎประตูทีมเยือนนะฮะคือง่ายๆก็คิดง่ายๆคือในนัดแรกเนี่ยที่เขาบุกไปเยือนเนี่ยมันเสมอกันที่สกอร์
ครับ
1-1 ก็เท่ากับว่าทีมเทโรไปยิงได้เขาได้ลูกหนึ่ง
ยิงได้ลูกหนึ่ง ครับ
นะครับกลับมาเนี่ยสกอร์มันยังเสมอกันอยู่แต่ปรากฏว่ามันเสมอที่ 2-2 ก็เท่ากับว่าเทโรเขายิงได้2ประตูในบ้าน
ครับ บุรีรัมย์ยิงได้2 ประตู
ที่บุรีรัมย์ได้ 2ประตูในบ้านของเทโร
ครับ
ก็เลยเป็นนี้เป็นกฎอย่างนี้ครับนี่เป็นกฎสากลที่ทั่วโลกเขาใช้กันอยู่
ครับ
นะครับ
กด away goal กดประตูทีมเยือนยิงประตูทีมเยือนนั่นเอง
ใช่ครับ
นะคะก็เป็นแฟนบอลรุ่นใหม่มีสงสัยอะไรถามเข้ามาได้
ได้ครับ
นะครับทาง4221565แล้วก็วันนี้มีแจกเสื้อของพัทยายูไนเต็ดด้วย
ใช่แล้วเข้าเรื่อง
นะครับ วันนี้ผมเล่าข่าวไปพี่บีสรุปแล้วกันเพราะว่าผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะฮะ
ฮะ ครับ ผมเห็นคุณเดินปุ๊บ คอยผมดูในทีวีอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
เห็นคุณบับเบิ้ลเดินหลังตลบหลังคุณวรวีไป
โอ้โหใช้คำว่าตลบหลังเลยเหรอ <laughs> อ้อมหลังได้ไหม
อ้อมหลังอ้อมหลัง
ก็แหมแต่จริงๆกำลังจะคุยอะไรนี่ท่านสภากรรมการคนใหม่เนี่ย
ใครฮะ
วรวุฒิทองศรีงามเนี่ย
เขาว่า
สะกิดอย่างเดียวเลย <laughs> นะฮะคุณวรวีเนี่ยวันพุธนะครับนัด พี่น้องนักข่าวไปแถลงข่าวก่อนนะครับเป็นวันแรกก็จริงๆแล้วเขาบอกว่าจะมีประเด็นสำคัญนะฮะเอาเป็นว่าวันแรกเนี่ยคุณวรวีเนี่ยเรื่องแรกเลยเนี่ย
จาก
ก็เขาบอกว่าข่าวเนี่ยมันออกมาค่อนข้างเยอะ
จาก
นะนี่คือคำพูดของวรวีคุณวรวีที่ผมเรียบเรียงมานะฮะมีทั้งสื่อออนไลน์มีทั้งเว็บไซต์ Facebook แล้วก็สื่อเนี่ยออกข่าวโจมตีสมาคมฟุตบอลอย่างหนัก
ครับ
นะครับโดยเฉพาะตัวของคุณวรวีเองคุณวรวีบอกอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยขออนุญาตชี้แจงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น
ครับ
ประเด็นแรกคุณวรวีบอกว่าย้อนไปถึงกรณีของลอร์ดทิสแมนอดีตนายกสมาคมฟุตบอลอังกฤษ นะครับที่กล่าวหาว่าไปรับสินบนในการเสนอตัวเจ้าภาพฟุตบอลโลกอะไรเนี่ยซึ่งคุณวรวีก็บอกว่าเรื่องมันจบไปแล้ว
ฮะ ครับ
และตอนนี้เนี่ยมันก็คือเรื่องมันจบไปแบบว่าไม่มีความผิดไม่มีมูล ก็ยืนยันว่าตอนนี้กำลังฟ้องลอร์ดทิสแมนอยู่นะครับเรื่องอยู่ในศาลสูงของอังกฤษ
ครับ
ประเด็นนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องทางกฎหมายไปแล้วนะพี่บีนะ
ครับ
ครับส่วนเรื่องที่2เรื่องของที่ดินที่หนองจอกนะครับก็คือที่เรื่องของที่ดินศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติ
อืม
แล้วก็ที่ทำการสมาคมฟุตบอลอะไรก็ตามแต่เนี่ย
ครับ
ก็มีสื่อเนี่ยไปลงว่ามีการไปจดจำนองที่ดินกับธนาคาร คุณวรวีก็เลยเอาโฉนดเนี่ย
อืม ฮะ
โอ้มาเป็นปึกเลยนะพี่บีนะ
เออ
เนี่ยฮะเอาโฉนดมาเนี่ยนะฮะ
นี่ ครับ
เอาโฉนดมาชี้แจงให้ดูนะครับแล้วก็ยืนยันว่าโฉนดตรงนี้เนี่ยบริจาคให้กับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยพร้อมกับระบุเงื่อนไขก็คือว่าสมาคมฟุตบอลเนี่ย
ฮะ
ห้ามโอนห้ามขาย อะไรก็ตามแต่ภายในระยะเวลา30 ปี
ตัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยในอดีตมันเคยมี
ใช่ที่ตรงธนาคารกรุงเทพนะ
ธนาคารกรุงเทพใช่ครับ
ครับถ้ามีการผิดสัญญาที่ดินทั้งหมดจะตกเป็นของการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ
ทันที
ครับ
แล้วก็คุณวรวีว่าไอ้ตัวเงินของฟีฟ่าเนี่ยไปทำสนามหญ้าเทียม
อืม
แต่ไอ้ส่วนอาคารสถานที่อาคาร ศูนย์เก็บตัวอาคารสมาคมฟุตบอลเนี่ยคุณวรวีบอกว่าทางสมาคมเนี่ยใช้งบประมาณในการหามาทำเพิ่มเติม
ครับ
รวมเบ็ดเสร็จเขาบอกว่าตรงนั้นเนี่ย มูลค่าประมาณ200 ล้านบาท คุณวรวีบอกนี่คือมรดกของฟุตบอลไทยที่คุณวรวีทำให้เขาก็เลยถามว่าแล้วไม่ได้รับเกียรติยศอะไรกลับมาเลยเหรอ
อืม ครับ อืม
ทำให้วงการฟุตบอลขนาดนี้นะฮะ
ครับ
นี่คือคำพูดของคุณวรวีนะ
อืม
ที่ดินเนี่ย17 ไร่ 3 งาน 27 ตารางวา
อืม
ว่ากันอย่างนี้
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของการยุบสมาคมฟุตบอลที่มีข่าวออกมานะครับคุณวรวีก็ยืนยันว่าการหาเงินรายได้เนี่ย
อืม
มันไปเต็มตามระเบียบหรือว่าธรรมนูญทุกอย่าง
ครับ
คือรายได้ที่ได้จากการบริจาครายได้ที่ได้จากการหาสปอนเซอร์เข้ามาสนับสนุน
อืม
เงินที่ได้จากรัฐบาลเงินจากการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ไปในส่วนของการดูแลกิจการสมาคมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับครับ
ส่วนเงินที่ได้จากสปอนเซอร์เนี่ยก็เป็นการเตรียมทีมที่ต้องดูแลอยู่ประมาณ 15-16 ทีม
ครับ
คุณวรวีก็ยืนยันว่าทุกอย่างมันเป็นระเบียบเป็นคือมีกฎอะนะฮะซึ่งคุณวีระคำมีฝ่ายกฎหมายเองก็บอกว่าสมาคมเนี่ยเขาจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนะ
อืม ฮะ
แต่ว่าไม่ได้เป็นการแสวงหากำไรมาแบ่งปันสมาชิก
ครับ
แต่เป็นการหากำไรเนี่ยมาสนับสนุนการทำงาน
อืม
อะไรอย่างนี้คุณวีระบอกว่าเท่าที่ดูข้อกฎหมายก็ไม่เห็นว่าจะผิดตรงไหนเพราะฉะนั้นจะมายุบสมาคมฟุตบอลได้อย่างไร
อืมนะฮะ
ว่ากันอย่างนี้นะฮะ
ครับ
คุณวรวีก็เลยบอกว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยมันสร้างความเสียหายมาก
อืม
นะครับสื่อเนี่ยจ้องโจมตี
อืม
ถ้าคือจริงๆแล้วไม่อยากจะพูดก็บอกว่ามีคนไปด่าใน Facebook เนี่ยใช้ไม่เป็นเข้าไปตอบโต้อะไรใน Facebook ก็ไม่เป็นก็มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าไปนี้เนี่ยต่อไปนี้เนี่ยมันเกินไปมันล้ำเส้นเนี่ย
อืม
อาจจะต้องพิจารณาในเรื่องของการดำเนินคดีทางกฎหมาย
ครับ
เขาบอกว่าอย่าให้มันเกินไป
อืม
ก็คือจะโจมตีอะไรที่มันเสียหายถ้ามันล้ำเส้นเนี่ยก็คงต้องคุยเรื่องของกฎหมาย
ผมสนับสนุนนะผมสนับสนุนเรื่องนี้มานานแล้ว
ครับ
คือผมสนับสนุนว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความ